นี่ครับที่เด็ดของเฮาครับ สมุนไพร คู่ครัวไทยนะครับ นี่ลงไป ใส่ก้อนผักเลยแล้วครับตัวนี้ จะได้หอมเอาน้ำอารมณ์ดีออกมาให้เฮาสด สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ เฮาจะพามาเฮ็ด นี่ครับ แกงอ่อมพวงนมครับ ได้พวงนมมา 2 โลครับ เดี๋ยวเราจะมาหั่นก่อนนะครับเด้อ นี่ครับพวงนมวัวครับ 2 โล เดี๋ยวเราจะมาหั่นนะครับ เอาเฮ็ดจักขาบหนึ่งก่อน พามาอ่อม ใส่ผักอีเลือดครับ นี่ประมาณนี้นะครับเด้อ เดี๋ยวมาอ่อมกัน ประมาณนี้ครับ ปริมาณของเรา เดี๋ยวมาซอยกันเลยครับ ซอยตอนอ่อมนะครับเด้อ โอ้ ย่างคือสิแซ่บเนาะ พวงนมเนาะ ย่างมึงเด้ครับ เฮ็ดแจ่วขมๆ เอาตอนขนาดนี้นะครับ โอ้ ย่างเป็นตาแซ่บแฮง ครับ ทุกท่าน เฮาซอยแล้วครับ เดี๋ยวต่อไปเฮามาตำเครื่องนะครับเด้อ ใส่อ่อมเฮา ครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เฮามาซอยตะไคร้ใส่ครับ ซอยตำนะครับเด้อ ตะไคร้ก็เป็นพันธุ์หัวใหญ่ครับ หัวบักใหญ่เลย ปลูกเองครับ ซอยตำใส่อ่อมนะครับเด้อนี่ เดี๋ยวสิพาอ่อมกินแซ่บๆ ใส่ผักอีเลือด ใส่ใบชานำครับ จั่งแซ่บเพิ่นว่า นี่ ใส่ครกครับ พริกแห้งครับ พริกแห้ง หยุมใส่ ต้องใส่หลายก็ได้ครับ เพราะว่าเฮามีลูกโดดอยู่ บาดนี้หอมแดงครับ ซอยใส่คือกันครับ หอมแดงเป็นหอมแดงแบบใหญ่ ใส่ครก ครับตำครับบัดนี้ เดี๋ยวขออนุญาตตัดนะครับเพราะว่ากล้องมันสั่นสะเทือนเรือนลั่นครับ ตอนตำแล้วนะครับเด้อ ครับตำแล้วนะครับเด้อ แล้วเดี๋ยวมาตั้งไฟข้างหม้อครับ ต่อไปครับน้ำเดือดแล้วครับบาดนี้เราก็ เอาเครื่องตำลงนะครับเด้อ เครื่องตำละลายลงนะครับ นี่ จากนั้นครับเอาพวงนมที่เราหั่นลงครับ นั่นแหละ แล้วก็สีกใบมะกรูดลงครับ สีลงเลย จะได้แซ่บๆครับแกงอ่อมของเรา วันนี้ก็เอาเพียลงเลยครับเด้อ เพียที่เขาแถมมากับเนื้อนะครับ พอง่ายๆกับขี้งัวนะ เอาใส่อีกถุงหนึ่งครับ โอ้ แซ่บไว้นี่ครับ หอมขึ้นมาเลยบัด บ่รออันเดือดจะเข้าครับ จากนั้นครับพริกหลอครับหรือว่าลูกโดดครับเอาลงเลยครับเพราะว่า เทือนสิเปื่อย พอดีเลยครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ น้ำก็เริ่มฟดครับเอาเกลือลงครับ อย่าใส่หลายครับ นี่น้ำปลาแดกของเฮาปลาแดกบ้านนะครับตัวนี้หอมหอม ปลาแดกปลากระดีใส่ไปเลย ปลาแดกนี่เฮา ทยอยใส่แล้วครับบ่ต้องใส่หลายครับเกลือก็มีอยู่ น้ำปลาครับซิดลงครับ แล้วก็ขาดบ่ได้ครับอายิโนโมโตะ นี่ปิดฝาครับบัดนี้ นี่ครับที่เด็ดของเฮาครับ สมุนไพร คู่ครัวไทยนะครับนี่ลงไป ใส่ก้อนผักเลยแล้วครับตัวนี้ จะได้หอมเอาน้ำ อารมณ์ดีออกมาให้เฮาสด ครับจากนั้นครับ ข้าวคั่วครับซีดลงไปครับ ใส่พอซ้ำหนึ่ง โอ้ยหอมเลยว่ะ หอมเป็นออมเด้อบัด นั่น เสียบขึ้นมาโหลดครับบัด เฮ้ย ที่เด็ดอยู่นี่ครับบีหนองคอน ซีดลงไปจังหน่อยครับ ไม่ต้องใส่หลายแล้วครับเด้อเพราะมันขมจังหน่อยอำลำ บานนี้ระดับน้ำสิลดไป เพราะว่าเขาสิใส่ผักพวกนี้ครับบาด มันสิมีใบชะพูผักอีเลือด ผักกาดขาว ต้นหอมสดแล้วก็ โหระพาครับ ใส่ลงไป ในหม้อนะครับเด้อ โอ้หม้อน้อยโพดว่าคือว่า นี่ เดี๋ยวบ่ต้องใส่เบิดก็ได้ครับเพราะว่า หม้อเฮามันจะบ่เพียงพอ ย้อนใส่เอาครับ หมุนผักอีเลือดครับ เดี๋ยว โอ้ยหอมเป็นออมหรอปะ สุดยอดเลยบัด ผักยุบเขายังใส่อีกตัวหนึ่ง กดลงไปครับ นั่นมันก็ยุบแล้ว ทยอยลงไปอีกครับ ผักหลายแห้งแสบแล้วครับออม โอ้ยแบบนี้เลยบัด กดลงไปครับ คือเขาปรุงแล้วเรียบร้อยแล้วตอนนี้เขาบ่ต้องไปปรุงอีก คือรอแต่ผักยุบแค่นั้น ว่าเขาท้าไว้บัด ซิมเบิ่งจักหน่อยเดี๋ยวครับจักหน่อย ให้โอกาสจักหาที่ แบบเสียบครับเอาละครับพอแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟครับบัดนี้ สุดยอดแห้ง ครับบัดตักใส่ถ้วยครับ ถ้วยสแตนเลสของเรา มันสิเก็บความร้อนอยู่ได้ดีครับถ้วยตัวนี้ น้ำอุ้ยซ่าก็มี สุดยอดแห่งออม พวงนมครับ นี่อย่าลืมมาปอกหน่อย สุดยอด น้ำใส่บาด ให้ยายเปลี่ยนน้ำ เอาน้ำใส่หลายเลยผม มาเลยครับเด้อ มาครับกินของกันครับ
ตักใหม่
นี่ครับวันนี้ครับกินกับพ่อครับนี่พ่อใหญ่กาย เอาทักทายแฟนครับเนี่ย <laughs> นี่ครับพ่อใหญ่กายพ่อผมเองครับมาเลยครับเด้อกินของกัน ขอบคุณครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับเด้อ
สอนมา